นี่มาพออาจารย์ได้ยินว่าน้ำท่วมทุ่งบ่
รวมแล้ว
คู่ขาดบ่
บ่บ่
กาฬสินธุ์ฝนดีดีพี่น้อง
แต่ว่า น้ำบ่บกดอกเบิ่งทรงล่ะ
ว่านจักรอบไปเขา
วันรอบแรกแล้วนี่ ไปเบิ่งซุ่มกำลังสอด แต่ว่าหม้องน้ำบ่บกย่านได้
อืมนี่แม่อยู่หน้านี่แม่
ฮะ
ชนิดที่ปล่อยปลาได้นี่เขาเจ้าว่านเขาหลายรอบดอกโอ้ยแต่ละตนให้น้ำท่วมเบิดเลย
ที่นี่มันน้ำหอมยาวเด้
ใส่
พูนมาแต
ใส่เขาเอิ้นหยังล่ะใส่ด่างปลาได้เลย
ใส่ตรงนี่
จ้า มื้อนี้ได้ยินว่าโค้งสุดท้ายบ่นะอาจารย์
แม่นโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้
มีเลขฝันนำบ่
โอ้ยฝันก็เป็นจำบ่ได้คือจั่งเจ้าของไปบวชเป็นพระนี่ไหม
อ้าว <laughs> ฝันว่าได้ไปบวช
<laughs> คือจั่งเป็นพระ บวชกับไผบวชอีกสอง
จ้า
คือจำบ่ได้ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืมแต่เก่าฝันเคยฝันบ่ฝันว่าได้บวชเนี่ย
บ่เลย วันบ่ฝันจักเที่ยล่ะ
อืม
คือจั่งว่าได้บวชแล้วไปหยังบ่
ไปบวชอยู่บ้านหลังใด
หม้องบวชบ่รู้จักซ้ำ
อืม
คือคล้ายๆว่า จั่งใดล่ะคือจั่ง มันแม่นบ่กูบวชยังสงสัยอยู่
<laughs> คลับคล้ายคลับคลาแม่นบ่
<laughs> เออ มันมีอยู่สามองค์นั่นล่ะบวช โอ้ยงาน
บำรุงบ่น่ะ
กาแฟ
อ๋อกาแฟอ๋อ
กาแฟบำรุงสายตา
ช่วงนี้เขากาบ่ายแม่นบ่
แม่น
อืม
อันนี้อยู่สอดแจ้งแล้ว
บ่ได้พักผ่อนเลยเนาะ
ก็
กลางคืนก็ไปเฮ็ดงานกลางวันก็ไปเฮ็ดนาพี่น้องอาจารย์
ก็ออก มา
แล้วก็ตัด
นอนก็ตีสองตีสามนะ
รับจ็อบไฟตัดไฟเฮ็ดไฟ โค้งสุดท้ายนี่ร่วมกันบ่หรือแยกบนแยกล่าง
ก็แยกอยู่
แยก บน
บนก็ วิ่งหาก็หกคือเก่าล่ะ หกหาสี่ตัวเดียวเลย ซับกับซับอยู่ในหันล่ะ
หกห้าสี่ ตัดให้หกห้า
ตัดให้ก็หาสี่ตัวเดียวแต่ว่าผู้เขาเจ้าจะซับกับซับในหันล่ะ
หกสี่
เน้นตัวเดียว
ห้าสี่จั่งซี้บ่นะอาจารย์แต่ว่าเน้นห้าสี่
แม่น แม่น แต่ตามสูตรก็อยู่ในสามตัวนี่ล่ะ
เลขวิ่งวิ่งหกกับห้าเน้นตัวใด
เน้นหาละ
เน้นห้า ข้างล่าง
ล่างวิ่งเก้า
วิ่งเก้า
สี่เก้าตัวเดียว
สี่เก้าหางเดียว
แม่น
ระหว่างข้างบนกับข้างล่างนี่มั่นใจตัวใด
มันใจชุดบนพี่ล่ะเพราะว่า
อืม
ตามสองงวดสามงวดนี่มัน คือว่าหกหาสี่อย่างนี้
จ้า
มันก็เป็นหาสี่สี่หาเท่านั้นนะ
อืม
แต่เป็นคือยังสองสามงวดขึ้นหลังกับวันนางขาวเงินนะ
อืม
หาสี่สี่หา มันแค่กลับ
แต่แต่ตอนนี้นนทิยาสิมักสิเว้าว่าเลขห้าสี่ออกยาก แต่ว่ามันออกให้เห็นแล้วเนาะ <laughs> มันเคยออกแล้วเด้อพี่น้อง
แม่น เออ
สรุปว่ามั่นใจบนหลายกว่าล่าง
หาสี่สี่หาเขาติเห็นบ่
บ่
เอาแต่หาสี่ดินั่น
เก้าห้าสี่เนี่ยเนาะ
ไม่ใช่หาสี่คนเดียว
ก็เขียนเดี๋ยวเขาเจ้าก็กลับ คันผู้เพิ่นมักซื้อเพิ่นก็สิกลับ
เออเพราะว่ามันตัวเดียวไง
แม่นเลขสามตัวเพิ่นก็หกห้าสี่เลขวิ่งก็มีห้ากับหก
สะท้อนใจ
ห้ากับหกเน้นที่เลขห้าจับคู่ให้ตัดให้แล้วหกห้า
อืม
หกสี่ห้าสี่ห้าสี่เป็นตัวเน้นเพิ่นมั่นใจบนข้างล่างวิ่งเก้าให้สี่เก้าหางเดียว
แต่ว่าหลักร้อยมันสิจะ มี หลุดลงแต้มหนึ่งอยู่
หลักร้อย
อืม
มันคือเป็นหกห้าสี่อยู่
แต่ธรรมดา มันจะเป็นหกหาสี่ยังเป็นห้าหาสี่อย่างนี้นะ
อืม เลขฝันนี่บ่ตีเป็นเลขแม่นบ่ฝันว่าจำบ่ได้ว่าบวชอยู่บ้านหลังใด
มันกัน มันกันพาก็สามก็เป็นสามแปด เป็นสี่แปดนี่เท่านั้นเบิ่งส่ง
อ๋อ อาฝันว่าได้บวชแล้วอายุเจ้าเด้
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด
ย้าน เอฟ ซี คอมเมนต์มาถามทำไมไม่ถามอายุนะจารย์นะจารย์ฝันว่าได้บวชน่ะอายุห้าสิบเจ็ด
แม่น
อืม ค่ะบวชสามสามองค์นะอาจารย์ตีสามแปดแม่นบ่ค่ะ
แม่นว่าพระก็เป็นแปดอยู่แล้วนะ
เอ้าค่ะเท่ากับว่าเลขฝันมีห้าเจ็ดกับสามแปดแม่นบ่
แม่นเพราะว่าสามองค์วะ
บวชสามองค์ แม่นอยู่คันหนูฝันหนูก็ตี สามเจ็ดสามแปด พระบางคนฝันก็เป็นแปดบางคนฝันก็เป็นเจ็ด ส่วนมากมั่นใจเลขสูตรแม่นบ่นะอาจารย์
แม่น
บ่ได้มั่นใจเลขฝัน
สูตร บนนี่แหละเพราะว่า ถ้า มันคาดเคลื่อนทั้ง คาดเคลื่อนคือลดแต้มเดียวหลักร้อย แต่ว่าถ้าว่าถ้าว่าตรงๆนี่คือ
ห้าห้าสี่บ่
ห้าห้าสี่นี่ เป็นตัว ตัวกันแต่ว่าตัวตรงมันคือหกห้าสี่น่ะ คือเลขมันท้ายมันที่ตัวเดียว
ห้าห้าสี่ จ้าหลักร้อยมันลดแต้มหนึ่ง
แม่น นอกถ้าว่านั่นก็แค่กลับเอา ห้าสี่สี่ห้าเท่านั้น
อ้า สรุป สามตัวบนจะมีหกห้าสี่เป็นตัวเน้นห้าห้าสี่เป็นตัวกันเลขสองตัวก็จะมีหกห้า หกสี่ห้าสี่นะคะข้างบนเน้นห้าสี่มั่นใจบนข้างล่างวิ่งเก้าหายสี่เก้าหางเดียว สำหรับเลขความฝันอาจารย์ฝันว่าได้บวชสามสามองค์เพิ่นตีสามแปดอายุอาจารย์ ห้าสิบเจ็ดปี เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ได้สลากกินแบ่งจักใบแล้วนะอาจารย์ จะบอกแต่ เอฟ ซี เจ้าซื้อบ่นี่
ไปแล้วหลักร้อยมันมีไม่พอ
อืมได้บ่เอา
เออ มันมีแต่ แปด
อืม มันหายากแน่นอนเลขสามตัวเนาะคัน
เออ
ต้องไปหาตั้งแต่เขาเจ้าเอาสลากกินแบ่งมาใหม่ๆสิหาเจอเนาะหาห้าตัวสามตัวหกตัวนี่หายาก
แมน แมน เออ บัด แต่ว่า คืองวดบางหันเรา งวดอัน แปดนั่นก็แปดหกเจ็ดน่ะ
จ้า
ว่าตัวรองมันแปดห้าเจ็ดบ่ ลูกน้องแกได้ไปซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้ มีแต่แปดห้าเจ็ด
จ้า จ้า
บัดนี้แปดห้าเจ็ดมันบ่ถือดอกมันไปถือเลขหน้าพี่
อืมเอาข้างหน้า
หนึ่งสามเก้า
ได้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 ข้างหน้า
หนึ่งสามเก้าแปดห้าเจ็ดก็เลยได้ เลข หน้าสามตัวน่ะ
จ้า
สองใบ
จ้า
อืม เนี่ยค่าที่ถือมันก็ว่ายากนะ
แม่นเคยซื้ออยู่ซื้อเลขสองตัวมันไปถือหกตัวหนูก็เคยได้อยู่
เออ เออ นั่นแหละ
งวดนั้นน่ะไปซื้อเลขหกสองมันไปถือหกตัวได้รางวัลที่สี่
เออ อืมนั่นแหละ
แต่อีกงวดหนึ่งไปซื้อเลขสองสาม หาแปดสองสามบ่มีได้ตาหาสองสามไปถือรางวัลที่ห้า
เออ อืม
ชีวิตนี้เคยถือเลขหกตัวอยู่สองงวดเท่านั้น
ถือ
อ้าว
ได้แค่หาตัว พลาดไปตัวหนึ่งรางวัลที่หนึ่งเหรอ
จ้ะ เพื่ออยู่รางวัลที่หนึ่งผิดตัวหนึ่งก็มี
เออนั่นแหละ
อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ